เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นตัวละครลูกรักของผมนะนั่นก็คือ Joker Smileyface นั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครที่กำลังจะได้ buff ใน patch หน้านะซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ buff มาโหดอยู่เหมือนกันแล้วก็ตอนหลังๆมาเนี่ยก็โดน nerf มาอีกแล้วในเซิร์ฟ test ซึ่งผมก็จำรายละเอียดมากไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าเขา buff มานั่นเองนะสำหรับเจ้าโจ๊กเกอร์ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นโจ๊กเกอร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าว่าที่โจ๊กเกอร์ main คนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งตัวนี้ก็เป็นลูกรักของผมพอๆกับแบ็กอาร์ติสเลยนะแต่ผมจะชอบโจ๊กเกอร์มากกว่าเพราะว่าเป็นตัวละครที่เคลื่อนที่ได้เร็วแล้วผมสามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรได้เร็วในขณะที่กำลังเล่นอยู่นั่นเองนะเป็นตัวที่เข้าใจแบบ skill ง่ายๆไม่ต้องอะไรยากแต่ก็เป็นตัวที่แพ้ทางพวก stun พวกการขัด skill จรวดอะไรของเขาเนี่ยก็ทำให้ตัวละครนี้มาเล่นยากนั่นเองนะโดยระหว่างเกมเนี่ยผมก็ไปเจอกับเตอร์แรงเพกาซัสด้วยเนี่ยโคตรตึงก็สองเกมเนี้ยจะเป็นสองเกมที่เล่นดีที่สุดแล้วแล้วก็แบบว่าได้ใช้ประโยชน์จาก skill ตัวละครได้แบบว่ามากที่สุดแล้วนะโอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันแล้วเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าว่าที่โจ๊กเกอร์ main เขาเล่นกันยังไงมาครับผมโจ๊กเกอร์ในด่านนครที่ไม่เคยหลับไหลไง ก็เรียกได้ว่าเจอได้หมดอะ ในเมื่อผมจับโจ๊กเกอร์แล้วเนี่ย ขั้นต่ำคือเสมอละกันต้องให้พูดอย่างนี้เลย ขั้นต่ำคือเสมอนะ แพ้ยากนะผมบอกเลย ด้านบนมีคน โดดไปแล้ว ยังไงก็ต้องเบรกอยู่ดีครับเพราะว่ามันโดนเอ่อ โดนมีหน้าต่างแล้วก็มีหลุมด้วย แต่แล้วเมื่อกี้โดนรถชนนี่โกรธนะ โอเคครับต้องโดนลูก้าช็อตแน่นอนครับตอนนี้ไป พุ่งไปให้มันช็อตเล่นๆ อ้าวช็อตไม่โดน โอ้โหวิ่งมาแบบมุ่งมั่นอะแบบว่าโดนช็อตแน่ๆ เฮ้ยไม่โดนหรอโอเค รายนี้ไงก็ล้มครับ จริงๆเมื่อกี้กะเอาช็อคนะเพราะว่า มันจะทำให้เราได้ skill เร็วแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ได้คนล้มมา ถ้าอยู่แค่แถวนี้ผมไม่สามารถไปป่วนที่อื่นได้เลยมีคนวิ่งมาแถวนี้ ใช่ปะ ปล่อยเขาตันเลยวิ่งมาเก็บของ ถือว่าได้มาป่วนเครื่องเล็กน้อยแวะมาดูประชากร แต่เกมนี้มีนกฮูกด้วยนะ ผมซัดเลยผมไม่สนอยู่แล้ว เกมติดแรงเครื่องท้ายลมแล้วครับ ระหว่างนี้ก็ตามรอยไปก่อนแล้วกันนะ อุ้ย ผมรู้สึกว่าผมขับชนบ่อยนะไม่โอเคละ โอเคเก็บให้หมด มีนอตันคอยซับอยู่ ยังไงดี จะนอนตรงไม้เลยเหรอ อ้าว นอตันน้อง คนเล่นนอตันนี่ถ้าพลาดก็คือจบจริงๆอ่ะอย่างนี้เลย มันพลาดอย่างนี้ก็จบอย่างนั้นแหละ แบบว่าพอโดนตีแล้ว ดูดหรือแบบว่าผลักอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เกมแบบว่าเสียเลย เมื่อกี้จากที่นอตันจะ support ก็คือนอตันซวย ผมได้ยังไม่ดึงนะอาจจะเรียกลุกเองจากนอตันเลย แต่ตอนนี้มีคนเจ็บอ่ะนกฮูกน่าต้องมาช่วยแทน แต่หัวจะหลวดรอเลยปะล่ะ เจสันเลยครับ เดี๋ยวลุกไปก่อนแล้วกันนอตัน หรือถ้าให้นักบินมาช่วยก็เครื่องไม่เดินครับจังหวะนี้ โดนช็อตมา รอบไม้แบบนี้นี่ เนี่ยก็ต้องรอตะกิวนะ รถไฟจะออกยังเนี่ย เดี๋ยวนะ กู อันนี้ อันนี้ระบบสั่งการด้วยเสียงปะเนี่ย ฮะ อันนี้ระบบสั่งการด้วยเสียงเหรอ พูดปุ๊บรถไฟออกปั๊บ โอ้ตลกไปไหมอะ ข้างหน้าเป็นใครไม่รู้วิ่งขึ้นไปบนบ้านใหญ่ แล้วก็มีนอตันครับผมจะไปเอานอตันนะ มีไฟวิวปะมีจริง เดี๋ยวจะได้จำไว้ก่อน ไม่เป็นไรผมมีบิง นกฮูกอยู่ด้านบน เจ็บสองไม่ค่อยดีครับ ข้างหน้าก็สั่น ข้างบนก็มี หาเรื่องครับวิ่งมาช่วยครับ อย่าลุกไปก่อนนะ โอเคเกมนี้ไม่ค่อยได้ใช้เชิงเลยเพราะว่า มันเป็นทางตรงอ่ะทุกคน ผมไม่ค่อยที่จะ ยึกยักสักเท่าไหร่โอเค เขาเอาเครื่องนั้นเสร็จ จับนอตันมานอนก่อนอาจจะมาดึงนกฮูกก่อนเปล่า เฮ้ย อยู่เครื่องก็หยุด มันไม่โดดหรอกรอบแบบเนี้ย นอตันวิ่งไปด้านหน้าแสดงว่านกฮูกมันเสียลูกเองอะเนี่ยไม่งั้นมันน่าจะลุกตั้งนานแล้ว ผมจะวิ่งไปรอนอตันจากด้านขวาแล้วกันคิดว่าเขาคงจะวิ่งอ้อมไปดึงนกฮูก อ่านขาด อ่านขาดเหมือนกระดาษ เอ สี่ โอ้โห ขาดไปเกมเนี้ย และนี่ก็คือโจ๊กเกอร์ main คนต่อไปนะน้องๆเตรียมเลยหลังจากที่โจ๊กเกอร์มัน buff มาเนี่ย ที่เตรียมขึ้นแท่นแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันต่อเลย แล้วหน้าล็อบบี้ของเราตอนนี้เนี่ยเจอเป็นแบบว่า forward ติดเหรียญด้วยนะไอสองคนเมื่อกี้ก็มีตัวละครอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยติดเหรียญสองคนเลย โอเคมา วัดกันหน่อยดีกว่าว่าใครมันจะเก่งกว่ากัน มาครับผมในเกมที่สองของเรานี่น่าจะเจอตึงอีกแล้วนะมี forward นี่คือตึงทุกเกมแน่นอน forward นี่ก็เป็นตัวที่ผมแบบว่าไม่ชอบขี้หน้าที่สุดละ โอเค บนเรือมีคน แล้วเจอเป็น forward เลยไง มันต้อง มันต้องพักเหนื่อย ไม่โดนหรอ คือผมคิดว่ามันต้องแบบพักเหนื่อยแบบไม่ก็หน้าโขงไง ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะโดนนะช็อตเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ารีดลูกลับบี้เขาก็แล้วกัน มันเรียกว่าลูกอะไรนะ เอ้าลงไม่ได้โอเค combo หน้าต่างต่อผมกั้นให้หมด ไม่ให้เล่น ต้องรีบบิงไปเอา skill แล้ววะแต่ผมว่าเขาน่าจะ พรุ่งนี้นะ เจอช็อตเทพไปดิ บิงตกกลางอากาศถ้าเมื่อกี้ไม่มีแผ่นไม้ไม่มีพุ่งนะ บอกเลยเละ เอ๊หมดยังหมดแล้วปะมันหยุดมันหยุดได้ตรงนั้นแล้วอะ โอเคน่าจะหมดแล้วปะ forward ของหมดละสบาย แต่เครื่องไหลจะจัดเลยนะตอนนี้ ติดพร้อมกันสองเครื่องเลย แล้วเซิร์ฟคนจีนด้วยอย่าง ping อะผมบอกเลย ไม่เป็นไรครับซัด ซัดตัวมันได้ ยังมีอีกเหรอ ไม่เป็นไรได้ทั้งคนทั้งไม้ แบบฟรีจากบาร์เทนเดอร์ต้องเสียของฮิวอีกอะ แต่ว่าเรียกของได้เยอะนะเกมนี้ แต่ต้องรีบทำแบบว่ารีบเร่งเกมแล้วไม่งั้นเละ นักข่าวช่วยไปแล้วด้วย มีกล้องช่วยเพื่อนแค่ตัวเดียว โอเค เราจะวิ่งไปป่วนบาร์เทนเดอร์หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหไม่โดน ผมจะบอกเขาช่วยจริงนะ แต่ผมเชิงได้ ผมเอาแผลแล้วกันไม่เป็นไร พอไปของมันหมดละ ก็ยังไม่หมดจริงเหรอ มันไม่ได้เติมได้เรื่อยๆนะเนี่ยใช่ไหม วิ่งออกห่างไม้ไกลไปช็อตเนี้ย โอ้จริงๆเกมนี้ ไม่อะผมแบบว่าเสียดายอะมันคนมันอยู่ใกล้เกินว่ะ เหมือนมันแบบว่ารู้ว่าเพื่อนมันจะพลาดอะ หรือไม่ก็มันอาจจะอยู่ได้อยู่ใกล้ๆเครื่องอะไม่ดิ ใกล้ๆเครื่องไม่ได้เครื่องไกลมาก คือมันตัดสินใจที่จะมาช่วยอะ เสียงคนฮิวเหรอเมื่อกี้ เอ้า ชนรั้ว โอเคนักข่าวเหลือกล้องสามตัวนะ อืม น่าจะเรียกจากตัวหรือเปล่า เกมค่อนข้างตึงอีกแล้วครับทุกคน ได้เวลาเมมอีกแล้ว มาช่วยติดทิวช้า เดี๋ยวดูทำอะไรดู ฮ่า <laughs> ขวัญอ่อนนะ เป็นผมก็ขวัญอ่อนหรอกยกมาขนาดนั้นนะมันน่าจะต้องฟาดเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใช้ประสิทธิภาพของตัวละครได้อย่างคุ้มค่าเครื่องหน้าสั่นน่าจะเป็นบาร์เทนเดอร์
Okay.
ไปวิวปะ เราไวกว่าไหม เขาดกน้ำอะเขาไวกว่า ล้มอยู่ดี ก็บาร์เทนเดอร์ใกล้เสร็จเอาคนนี้ให้ตายแล้วก็รีบไปเอา ไม่มีจรวดแล้ว ต้องดูก่อนว่าเครื่องกี่เปอร์ ไม่คุ้มค่ากับการไล่ รอนักข่าววิ่งมาดีกว่า ไม่ใช่นักข่าวจิตวิทยา มันต้องมีคนรอเสียบเครื่องอยู่แล้วครับ ผมผมจริงๆผมเอาได้เลยนะเนี่ยไม่ต้องสนใจแล้ว ไม่ไปวิวหรอ ผมเอาไปเลยครับถ้าเครื่องติดอย่างน้อยเราก็รู้ตำแหน่งคนท้ายซึ่ง เป็นเรื่องที่ง่ายมาก โอเค ได้แค่เทรดแล้วมากสุดล้มอีกแล้ว แล้วผมก็จะอุ้มมาเลย ผมมีบลิงก์อยู่ผมไม่ตี แค่อยากให้ตำแหน่งเขาหลุดจากสายตาเราไปก็พอตอนนี้ เขาวิ่งฉีกออกขวา มีลูกเล่นมีลูกเล่น โอเค เมื่อกี้ผมเกือบกดบิงไปแล้วนะผมอาจจะบิงแล้วก็ฟาดแบบเท่ๆอ่ะ ดีนะผมกดบิงไม่ติดอ่ะถ้าผมกดบิงติดนี่ผมน่าจะแย่นะเพราะเขามี skill item ของมายากลอ่ะเออ โอเคก็เป็นสองเกมที่ตึงมากๆเลยก็ถือว่าได้อ่านเกมได้เล่นแบบว่าเกมตึงๆอ่ะโอเคมีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Smileyface Main คนต่อไปด้วยนะครับผมก็หลังจาก buff นี่น่าจะเล่นกันรัวๆแน่นอนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ